ในความจริง จะมีสักกี่คนนะคะ จะมีสักกี่คนที่โชคดีโดยที่ไม่ต้องทำงานเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเนาะเทศกาลปีใหม่ของเมืองไทย แต่ว่ามาเจอวิกฤตไอ โรคโควิดกันทั่วโลกนะคะ ก็ดูแลสุขภาพไว้ก่อนเนาะ ความสุขนะคะ เราสร้างได้ก็พยายามเอาเวลานี้หันเข้ามาดูแลตัวเองและคนที่เรารักนะคะ มีโอกาสพูดคุยเนาะอยู่ด้วยกัน มากขึ้นอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะเมื่อก่อนเนาะเราจะบอกตัวเองเสมอนะคะว่าเราไม่มีเวลาให้กับครอบครัวแม้กระทั่งกับตัวเอง เพราะเหนื่อยกับงานสู้กับงานเนาะ แต่วันนี้ โลกวิบวับมันทำให้เรามีโอกาสได้หยุดงานนะคะ ได้มีเวลาหันมาย้อนมองตัวเอง ว่าสิ่งที่เราทำมาหลายๆอย่างเนาะ กับสิ่งที่เราเคยร้องขอบอกว่าอยากมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง ตอนนี้ทุกคนก็มีนะคะ แต่หลายๆคนก็จะไปจดจ่อตรงที่ว่าโหเงินก็จะเริ่มร่อยหรอนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ทำงานรายรับก็หายไปแต่รายจ่ายไม่ ไม่หยุดนะคะ ยังต้องจ่ายเท่าเดิม อันนี้เป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนเครียดนะคะ ยายจ๋าอยากบอกทุกคนว่าทำใจช่วงนี้อดทนนะคะ อดทนให้มากเนาะ สุขภาพเราสำคัญ ถ้าวันนี้เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเราเกิดติดเชื้อ อ่าโควิด เราก็จะไม่ ทำร้ายร่างกายเราได้มากมายนะคะ หลายๆคนหายเนาะ อย่ากลัวจนวิตกนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวัง อย่าให้เข้ามาใกล้มากายเราเนาะชีวิตเรามีไว้เพื่อสู้นะคะ มีไว้เพื่อเดินหน้า ความตายหนีไม่พ้น แต่วันนี้เรายังมีสุขภาพที่ดี ก็ควรรักษาสิ่งนี้ไว้นะคะ เนาะ เดินสู้ต่อไป พี่น้องจ๋า วันนี้ยายจ๋าก็อยากมา พูดคุยเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ยายจ๋าประทับใจมากๆเนาะ จากพี่ นะคะ เข้ามาของเมื่อวานนี้นะคะ เป็นอะไรที่อยากให้สาวๆเนาะ เอามาเป็นตัวอย่างยายจ๋าขออนุญาตปักหมุดไว้ให้พี่น้องนะคะ ไว้เป็นกำลังใจ การวางแผนให้กับชีวิตเรา ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ที่เราจะเริ่มต้นเดินทางมาสายฝอย่อมดีแก่เราแน่นอนนะคะ เนาะ อันนี้เป็นอะไรที่นึกถึงตัวเองนะคะ นึกถึงตัวเอง แต่ตอนนั้นที่ก้าวมายายจ๋านี่เขาเรียกว่า ขอไปตายดาบหน้าเนาะ ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านในช่วงนั้น แต่เพียงแค่เราโชคดี ไม่ได้ผัวร่ำรวยก็จริง แต่เรามีงานทำตั้งแต่แรก มันก็เลยปูฐานและสามีก็วางฐานให้เรามาตั้งแต่แรกนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่ยายจ๋าบอกตัวเองเสมอว่ายายจ๋าโชคดีนะคะ ในแบบที่ยายจ๋าเป็นเนาะ แล้วก็คอมเมนต์นี้นะคะ ยายจ๋าจะอ่านให้ฟังเนาะอ่าส่วนตัวมาอยู่ อ่าได้หนึ่งอาทิตย์นะคะอาทิตย์เดียวก็มีงานทำแล้วแล้วก็เรียน ไปด้วยโชคดีจบได้งานประจำเลยนะคะตกลงกันว่าช่วยทำทุกอย่างเพราะ มาเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันนะคะต่างคนต่างมีลูกแบ่งเป็นเงินของสามีจะใช้อะไรก็เรื่องของเขาเงินของเราก็ทำ อะไรก็ ให้อ่ามันเป็นเงินของเรานะคะอีกบัญชีเป็นเงินส่วนกลางไว้เที่ยวไว้จ่ายถ้าขาดเหลือก็ช่วยกันอยู่ดีนะคะไม่มี ปัญหาแฟร์ๆนะคะเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะนี่เน้นนะคะเงินทองไม่เข้าใครออกใครไว้ใจใคร ไม่ได้แม้กระทั่งคุณสามีโชคดีนะคะชาวไทยจริงๆ <laughs> วันนี้สามีเป็นของเรา เนาะ เรามองว่ายังเป็นของเราแต่เงินในกระเป๋าเขาเราก็ไม่ได้เอามาได้อันนี้จริงๆอันนี้พูดถึงมุมยายจ๋าเลยนะโดนนะคะนี่คือการวางแผนเนาะการแบ่งแชร์หรือช่วยเหลือเนี่ยเราเต็มใจอยู่แล้วเพราะเราอยู่ร่วมชีวิตนะร่วมสู้ฝ่าฟันจากศูนย์ขึ้นมายายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เรามาเริ่มต้นจากศูนย์เช่นกันเนาะกับสามีนะคะเนาะต่างคนต่างทำงานและยายจ๋าทำงานเงินเดือนแรก ยายจ๋ายื่นให้สามีนะคะยื่นให้สามีจริงๆเพราะเราคิดว่าตั้งแต่เรายังไม่มาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นคนจ่ายเขาเป็นคนให้อ่าเราเนาะดูแลพ่อแม่เรานะคะยายจ๋าก็คือตั้งใจเดือนนั้นให้สามีแต่สามีก็รับไปนะแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรพอตื่นเช้ามาสามียายจ๋าชวนลุกขึ้นแต่งตัว ไปไหนเออนะแต่งตัวเดี๋ยวจะพาไปธุระเขาว่าอย่างนี้นะคะเราก็แต่งตัวเสร็จเขาก็พาไปที่ธนาคารแล้วเขาก็พาไปจัดแจงเนาะเงินที่เราได้ก้อนแรกของเราทำงานนะคะ เขาเปิดบัญชีให้เราแล้วเขาก็บอกว่านี่คือบัญชีเก็บนะ ของเธออันนี้เป็นบัญชีที่เธอใช้ได้ ทุกๆวันมันก็จะมีสองบัญชีเนาะ เงินของเธอ เก็บไว้เพื่อเธอเธอจะใช้จ่ายอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอนะคะเนี่ยเป็นความภูมิใจเป็นความโชคดีของตัวเองยิ้มและปลื้มนึกทีไรแล้วปลื้มเพราะเราทำงานที่นี่ยายจ๋ามองเลยว่าตัวเองนะคะทำงานเพื่อครอบครัวทางเมืองไทย เนาะ ไม่ได้ที่จะ มาช่วยเหลือสามีด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังมีน้ำใจที่แจ้งและวางแผนวางแนวทางให้เราทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งเรามีธุระปะปังหรือช่วยเหลือพี่น้องยามตกยากทางเมืองไทยไอ้เราในใจร้อนเนาะเรามาใหม่ๆเพราะเราเกิดมาจากความยากจนเราทำงานนะเรามาที่นี่เพื่อที่จะทำงานเพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ครอบครัวนะคะสามีจะวางแผนเลยไม่ห่วงนะแต่จะบอกว่าอืมให้ ส่งได้ประมาณนี้นะเท่านี้เท่านี้ในส่วนนี้ก็คือของเงินเราเองนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เราสร้างและเราทำและเรารับผิดชอบครอบครัวของเราเองด้วยงานของเราแต่ถ้าวันไหนเราต้องการมากกว่านะคะสามปีแรกบอกเลยว่าสามปีแรกยายจ๋าทำงานเนี่ย เงินแทบจะไม่ได้เก็บที่นี่เลยเพราะว่าครอบครัวเรายังไม่มีอะไรในมุมมองยายจ๋าพ่อแม่เรายังเดือดร้อนตัวเราสบาย ถึงแม้จะทำงานนะคะยายจ๋ายังมองว่าตัวเองสบายตัวเองโชคดีเพราะว่าเราคิดว่าเราทำงานชั่วโมงหนึ่งเราได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมในตอนนั้นนะคะณตอนนั้นยายจ๋าวิ่งใส่แต่งานเนาะไม่ว่างานทำความสะอาดบ้านวิ่งร้านอาหารนะคะ แล้วก็ ไปเสิร์ฟเวลาเวลาเขามีปาร์ตี้อย่างเงี้ยได้ดีมากๆ สองสาม ชั่วโมงคนไทยเมืองนอกจะรู้จักนะคะเป็นอะไรที่สนุกและห้าวมากๆแม้กระทั่งป่วยก็ทำงานเพราะความรู้สึกว่าอุ้ยเป็นไรฉันสู้ไหวกินยากินยานะคะตอนนั้นนะเพราะมันเป็นอะไรที่มีความสุขกับการทำงานเขาเรียกว่าคนบ้างานสามปี สามปีเต็มๆยายจ๋าเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อแม่ยายจ๋าได้นะคะสามปีเต็มๆเรารู้สึกว่าโล่งในหัวใจ เออและก็ภูมิใจในตัวเอง กับการที่เรามีงาน และนี่ก็เป็นหลักยืนยันกับการนะคะที่เราเริ่มต้นเมืองนอกนะ เริ่มต้นเมืองนอกชีวิตที่หลายๆคนอิจฉาและว่าสบายนะคะแต่มันไม่ใช่ในความจริง จะมีสักกี่คนนะคะจะมีสักกี่คนที่โชคดีโดยที่ไม่ต้องทำงานเลยเนาะแต่ก็มีนะคะแต่ก็มีเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่คนที่โชคดีคนนั้นเราก็ต้องเอาความขยันสู้ เปิดใจนะคะอย่าเชื่อใจจนเกินไปเนาะไว้ใจได้เราต้องวางแผนเพื่อให้ ป้องกันตัวเองนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจะเป็นสิ่งดีเสมอจะเป็นสิ่งดีมากมายแก่ตัวเรานะคะนี่คือความจริงที่เราข้อควรระวังเนาะวันนี้เชื่อใจไว้ใจสามีมีเงินสามีมีเงินฉันสบายสามีมีเงินยายจ๋าจะชอบได้ยินคำนี้เสมอนะคะเนาะแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้น หลังที่อยู่ด้วยกันมานานจนแก่เฒ่า เขากลับไปมีผู้หญิงอื่นหรือเขาอยากบอกเลิกกับเราหรือเจอปัญหาชีวิต เงินตรงนั้น มันไม่ได้เข้ามาในกระเป๋าเราเลยนะคะพี่น้อง มันไม่ได้เข้ามาในกระเป๋าเราเลย เพราะคือเงินของเขา สิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราพูดความหมายคือเราจะอยู่กับเขายันตาย แต่มันเป็นไปไม่ได้มันกลับเกิดปัญหาก่อน มันกลับเกิดปัญหาก่อนที่เราจะตายเนาะชีวิตเราอ่ะไม่ว่ากันนะไม่ไม่ว่ากันแล้วก็เราก็ไม่ได้มาหวังว่าจะให้สามีตายแล้วได้สมบัติเนาะสิ่งเหล่านี้เจ็บปวดถ้าเกิดขึ้นกับใครนะคะมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่มานั่งหัวเราะกันจริงๆนะคะเออทุกๆคนเรามีสามีเนาะไม่ว่าอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่นี่เราก็หวังฝากผีฝากไข้ อ่าเหนื่อยยากต่อสู้กันมายิ่งคนที่มีครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันมาตลอด นะคะอันเนี้ยอ่าถึง ถึงเราจะยากจนถ้ามีความเข้าใจนะคะอ่าแม้ถึงเวลาเลิกลากันอย่างน้อยส่วนของเรายังมี ตรงนี้นะคะเน้นเนาะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เขายังรักเราหรือเรายังรักเขาอยู่นะคะอย่าลืมว่ากฎหมายที่นี่เลิกลากันไม่ใช่ว่าจุ๊บจับโดดออกไปแล้วหาที่อยู่ได้สะดวกสบายเหมือนทางเมืองไทยเราเนาะผิดใจเลิกกันกลับบ้านตัวเองเออหนีเข้ากรุงเทพทำงานอ่ามันง่ายได้นะคะแต่ที่นี่ไม่ใช่ หนึ่งที่อยู่กฎหมายหลายๆอย่างที่มันไม่เหมือนทางเมืองไทย อ่าลำบากแน่นอนสำหรับคนไทยเรานะคะลำบากแน่นอนเพราะฉะนั้นเรานี่แหละควรระวัง ควรเก็บหอมรอมริบนะให้เป็นของเราไว้ ไม่ว่าน้อยหรือมากอย่างน้อยก็อุ่นใจแก่ตัวเองอย่างน้อยก็จะเป็นพลังหรือบันไดขั้นแรกถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะเนาะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆคนลืม ที่อาจารย์ได้พูดได้คุยนะคะลืมสนิท พอถึงเวลาก้าวมาลำบากถ้าเจอคนดีเขายังแบ่งสรรปันส่วนให้ มันก็ยังดีไปแต่ความเจ็บใจเจ็บช้ำที่เราอยู่มานานแสนสบาย แล้วพอถึงเวลามาแล้วเราไม่ได้อะไรเนี่ย มันช้ำยิ่งกว่านะคะมันช้ำยิ่งกว่าเนาะแล้วคำพูดจากคนที่เราคิดว่าเราจะพึ่งหรืออาศัยถึงวันตายเนี่ยแล้วมาแตกร้าวระหว่างกลางเนี่ย มันเป็นอะไรที่เจ็บปวด ยิ่งถ้าสามีเราไปมีผู้หญิงอื่น อ่าไปมีคนใหม่ โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือรู้ตัวแล้วแต่ว่าเราต้องทนเพราะไม่มีทางไป อ่าหลายๆคนนะคะคนไทยหลายๆคนยอมเสียเปรียบเพราะสิ่งที่ว่า ส่วนของฉันควรอยู่แต่ก็ทนอยู่แบบ ทนจริงๆนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเสียเปรียบเพราะคนไทยเราใจไม่เด็ด ใจไม่แข็งพอนะคะ เนาะแล้วก็ความรู้ภาษา และกฎหมายที่เราเสียเปรียบมากๆนะคะ อันนี้เป็นจุดที่เรารู้ๆกันเนาะ หลายๆ ประเด็นหลายๆ หลายๆท่านพี่ๆหลายๆท่านเลยที่ยายจ๋ารู้จักนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเสียเปรียบผลสุดท้ายนะคะ บางครั้งโดนฝรั่งขู่ด้วยว่าเออไปสิกว่าจะฟ้องเธอจะมีเงิน จ้างทนายเหรอนั่นนี่ อืม แบบนี้เราก็จะถอยหลังปูดละ ถอยหลังกันทั้งหมดนะคะเนาะแต่ก็มีนะคะ แต่ก็มีใช่ว่าจะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเรา ถ้าเรารู้จักวางแผนและเก็บเนาะ หาสิ่งนั้นที่มันเป็นของเราจริงๆ เชื่อใจและมั่นใจนั่นเป็นรากฐานของเราจริงๆ ไม่ใช่เอ่ยว่า สามีรวย สามีมีนะคะ เพราะอันนั้นคือของสามีเป็นหลักค้ำประกันให้เราไม่ได้ ถ้าเขา อ่าไม่เลือกเราหรือ ความรักมันเปลี่ยนแปลงไป นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ เราไม่ต้องมาคิดให้เรา อ่าจิตตกแต่เราควรระวัง เพื่อป้องกันตัวเราเองนะคะเนาะคลิปนี้จ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อยากบอกทุกๆคนว่าวางแผนเริ่มต้นย่อมดีกว่าเราแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคอมเมนต์นี้ด้วยเนาะขอให้พี่ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขเนาะ กับชีวิตนะคะกับงานนะคะ แล้วก็สุขภาพเราด้วยเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะเสนียดจังไรปัดเป่าให้ไกลอย่ามาใกล้มากายพวกเราเลยเนาะสู้ๆกันต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียม อีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ